เจ้า เป็นอะไร มีอะไรติดคอหรือไง เจ้าลิงโง่ยอมอดดี หันเรือมันเดี๋ยวนี้ หน่อย ข้าจะตัดหัวเจ้าถ้าทำแบบนี้ เฮ้ยข้าคิดว่าเรา ทำพวกนั้นโกรธซะแล้ว แต่พวกเขาไม่ตอบสนองอะไรเลยจนถึงตอนนี้ เจ้าคนเดียวที่เริ่มปัญหานี้ ข้าขออภัยพวกท่านด้วย โปรดรอข้าสักครู่ข้าจะจับตัวหมอนี่ขัง แล้วค่อยหันเรือกลับกัน อะไรเกิดอะไรขึ้น พี่พี่ เป็นอะไรหรือเปล่า หมายเลขสอง แพ้เด็กกันเจ้าแน่นะ อย่างแกไม่มีวันเทียบพลังของข้าได้หรอก ฮ่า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  องค์หญิง รอข้าอยู่ตรงนั้นนะ ข้าขอกำจัดเจ้าเด็กนี่ซะก่อน นี่พวกแกคิดจะปกป้องงานงั้นเหรอ ไร้สาระชิ้นเดียว พวกเจ้าไม่ต่างอะไรกับตุ๊กตาที่ไร้ความคิด อย่างพวกเจ้าจะทำอะไรข้าได้ ถอยไป อย่ามาขวางทางข้า เจ้าคิดจะต่อสู้กับบัตรวอนผู้นี้งั้นเหรอ ข้าบอกว่าให้ถอยไปยังไงล่ะ น้อย ทำไมมันโหดร้ายแบบนี้ อ้า อาจารย์วีวี่ข้าจะช่วยท่านเอง เฮ้ยพวกนาย แดกเกอร์อ้าวว่าไง พวกเราจัดการกับแบล็กบอลเอง เจ้าบังคับเรือแล้วกันนะ จากนี้ไปสิ่งต่างๆจะจริงจะอันตรายมากขึ้น ยังไม่สายเกินไปนะที่จะหันหลังกลับ เจ้ายังหันหลังกลับไปยังปราสาททันอยู่ หรือจะข้ามประตูไปทางทิศใต้เพื่อไปยังลินบัม มันขึ้นอยู่กับทางเลือกของเจ้า ข้าจะอยู่กับเจ้าไม่ว่าจะเลือกทางไหน แต่พยายามอย่าทำเรือให้เรือไปชนอะไรก็พอ โอเคเราต้องออกไปช่วยแล้ว ระวังโจเดอร์ซีดาน ไม่ต้องเป็นห่วง ทำไมกัน ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ พวกเขาไม่ใช่เพื่อนของเจ้าหรอกเหรอ จงโง่ข้าดูเหมือนทหารเวทมนต์ดำต่ำต้อยกระจอกกระจอกงั้นเหรอ แม้พวกเขาจะไม่ใช่พวกของเจ้า แต่สิ่งที่เจ้าทำมันดูน่ารังเกียจสิ้นดี อ่า <laughs> ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพวกนั้นหรอก พวกมันมีการผลิตอีกมากมายตอนนี้ มีเป็นลัง เจ้าเป็นใครกันแน่ อ่า ในที่สุดองครักษ์พิทักษ์องค์หญิงก็มากันครบแล้วสินะ ดี แบบนี้ข้าจะได้จัดการมันในทีเดียว ตอบข้ามา ต่อไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะพวกเจ้าจะต้องตายกันทั้งหมดอยู่แล้ว ฮ่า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  ข้าจะกำจัดใครก็ตามที่ขวางทางข้า เจ้าพวกสวะ ข้าอยู่เพื่อมาเพื่อข้าเท่านั้น เราต้องสู้กับแบล็กบอลกี่ตัวกันแน่เนี่ย นี่มันกลายเป็นเรื่องไร้สาระแล้ว ข้าคิดว่าตัวนั้นคงเป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะ เจ้ารู้ได้ยังไง นี่เจ้า มันคือวอลใช่ไหม ไม่คิดเหรอว่าหมายเลขสามน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ข้ามองเห็นประตูทางทิศใต้ แสดงว่านางกำลังไปที่ลินบัม อืม เธอเห็นนั่นไหม จอมเวทมนต์ดำของพวกเรา แพ้หมดเลย สไตเนอร์ทรยศเรา มันเป็นความผิดพลาดของเขาทั้งหมด อืม ไม่มั่นคงในกำลัง ไม่มั่นคงอย่าปล่อยพวงมาลัยสิ หมายเลขสามกำลังกลับมา จริงด้วยผู้เล่น แต่มีบางอย่างผิดปกติ เขาบ้าไปแล้ว เวทมนต์เขาทรงพลังเกินไป เราเพิ่มพลังให้เขามากเกินไป ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว ไปกันได้แล้ว หนีแล้ว ไปอยู่ข้างๆนะ เห็นประตูทางใต้หรือยัง เห็นแล้ว ประตูทางใต้สร้างมาพิเศษผ่านเฉพาะเรือเหาะเท่านั้น แต่ การหลบการเอียง มันอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากให้ข้าขับแทนไหมแดกเกอร์ ไม่เป็นไรข้าอยากทำมันด้วยตัวเอง ได้อยู่แล้ว แต่เราไม่ได้แจ้งพวกเขาก่อน พวกเขาคงไม่เปิดประตูพวกเราแน่ มันคงจะไม่เป็นไรนะ เพราะตอนที่ผ่านมาด้วย ไพมาวิต้า การป้องกันที่นี่ไม่ค่อยจะแน่นหนา เจ้าทำมันได้แน่กัปตันแดกเกอร์ รับทราบ ถึงมันจะดูเก่า แต่เครื่องยนต์มีกำลังแรงดีจริง เราต้องหันหัวเรือกลับ องค์หญิงได้โปรด หันหัวเรือกลับเถอะ แบล็ควอตกำลังมุ่งหน้ามาทางเรา ด้วยยานบิน ลำเล็กขอรับ มันอาจจะบินชนเราก็ได้ แดกเกอร์ เจ้าสมิงพูดถูก มันกำลังมุ่งตรงมาหาเรา ไปเลย มุ่งตรงไปที่ประตูเลย อย่ามาไร้สาระนะ ถ้าประตูเปิดใส่ เราจะทำยังไง ไม่มีทางที่จะหนีพ้นแล้ว ในเรือบรรทุกสินค้า ลำนี้อยู่แล้ว เราจะต้องเข้าไปในประตูก่อนที่จะปิดประตูบังคับนั่นซะ นั่นเป็นโอกาสเดียวของเรา เจ้าสมิง เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์สูงสุดด้วยคันโยกนั่น แดกเกอร์ คอยบังคับเรือเหาะอยู่บนเส้นทางไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รับทราบ ข้ารู้ว่าเจ้าจะทำมันได้